สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง NKP Channel นะครับสำหรับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีทริคดีๆนะครับในการดูอะไหล่ภายในของ iPhone เรานะครับว่าเป็นของแท้มาจากโรงงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนอะไหล่มานะครับ มีวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ ท่านใดที่กำลังใช้ iPhone มือ สอง อยู่ หรือว่ามีการซื้อ iPhone มือ สอง มาใหม่นะครับ อยากทราบว่าวิธีการดูว่าอะไหล่นั้นเป็นของแท้จากโรงงานหรือไม่ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยัดไส้เป็นอะไหล่ปลอมมานะครับ สามารถดูได้ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องมีนะครับคือคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก ทั่วไปนะครับที่เป็น พี ซี สำหรับ Windows หรือว่าจะเป็น MacBook ต่อมานะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ จะมี สอง โปรแกรมหลักๆ ที่เราใช้กันนะครับ อย่างแรกคือโปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ โปรแกรมที่ สอง คือ I Tunes นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่า I Tunes นั้นใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับ iPhone iPad หรืออุปกรณ์ iOS ทุกรุ่นนะครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดโปรแกรมนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ สิ่งต่อมานะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมเรียบร้อยก็คือ iPhone นะครับ ที่เราต้องการตรวจเช็คนะครับว่า iPhone ของเรานั้นนะครับ มีอะไหล่แท้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไหล่มานะครับผม แล้วก็มีสายนะครับเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยของผมนะครับจะใช้เป็นสาย Lightning นะครับ ต่อเข้ากับ ยู เอส บี นะครับ เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ต่ออุปกรณ์ iPhone นะครับ เข้ากับ พี ซี ได้เลยนะครับ นี่ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จนะครับ โปรแกรม สาม ยู ทู และ I Tunes นะครับ จะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูที่โปรแกรม สาม ยู ทู ได้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องของเรานะครับ จะโชว์รายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนะครับผมเวอร์ชัน iOS นะครับ ระดับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พวก Serial Number ของตัวเครื่อง ไอ เอ็ม อี ไอ ด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจเช็คกันได้เลยนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเรานั้นเป็นอุปกรณ์แท้มาจากโรงงานไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมานะครับ โดยให้เพื่อนๆคลิกไปที่ View Verification Report นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดคลิกขึ้นมานะครับ เพื่อนๆต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับ พี ซี ด้วยนะครับ ถึงจะโชว์รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการตรวจสอบแล้วนะครับ เพื่อนๆดูตามรายละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องเรานะครับ ซึ่งตัวเครื่องผมนั้นเป็นตัวเครื่องมือสองนะครับ ผมซื้อมือสองมานะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในการตรวจเช็คว่าเครื่องอุปกรณ์ iPhone ของเรานั้นนะครับ มีการเปลี่ยนอะไหล่มาไหมนะครับ วิธีการดูก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเช็ครายละเอียดแล้วพบว่ามีเครื่องหมายสีเขียวนะ normal นะครับ แสดงว่าอะไหล่ของ iPhone ของเรานะครับ เป็นของแท้นะครับ มาจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ วิธีการดูนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ สำหรับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ จะเป็นช่องนี้นะครับ จะขึ้นว่า normal ก็แสดงว่าของเราปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานะครับ Touch ไอ ดี ก็ปกตินะครับผม ไม่มีการเปลี่ยนอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ โปรแกรม สาม ยู ทู ยังมีประโยชน์ในการดู Cycle ในการชาร์จนะครับ หรือว่ารอบการชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ Cycle ในการชาร์จของเครื่องผมจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ Cycle จะบอกว่าแบตของเรานั้นควรที่จะเปลี่ยนหรือยังนะครับ ถ้า Cycle ของเรานะครับ เกิน หนึ่งพัน Cycle นะครับ ก็สมควรที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าแบตเตอรี่ตัวเครื่องที่โชว์กับโปรแกรมใกล้เคียงกันไหมนะครับ ก็ความจุสูงสุดที่ตัวเครื่องโชว์คือ แปดสิบห้า นะครับ ส่วนที่โปรแกรม สาม ยู ทู โชว์คือ แปดสิบสี่ นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ของโปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ ที่ใช้ในการตรวจเช็คนะครับ ว่าอะไหล่ iPhone ของเรานั้นเป็นของแท้มาจากโรงงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไหล่ในส่วนไหนของ iPhone ของเรามานะครับ เพื่อความสบายใจเพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ในการตรวจสอบ iPhone ของเพื่อนๆได้ทุกเครื่องเลยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NKP Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ